Z T V.
โอโมดา แอนด์ เจคู ประเทศไทย ภายใต้ เชอรี่ ออโตโมบิล บริษัทด้านเทคโนโลยียานยนต์ชั้นนำระดับโลก สัญชาติจีนที่ส่งออกรถยนต์ไปกว่า แปดสิบ ประเทศทั่วโลก เปิดตัวแบรนด์อย่างเป็นทางการครั้งแรกในประเทศไทย เผยทิศทางการดำเนินธุรกิจภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นำรถยนต์เข้ามาจำหน่ายทั้งสิ้น สี่ รุ่น เสริมศักยภาพบริการหลังการขายครบวงจร ด้วยเครือข่ายผู้แทนจำหน่ายมากกว่า สามสิบห้า แห่ง ครอบคลุมทุกภูมิภาค ทั้งในกรุงเทพและต่างจังหวัด โอโมดา แอนด์ เจคู ประเทศไทย มุ่งมั่นที่จะเสริมสร้างธุรกิจที่แข็งแกร่ง และความตั้งใจในการขับเคลื่อน การเติบโตที่ยั่งยืนให้เกิดขึ้นอย่างเป็นรูปธรรม มุ่งหาแนวทางพัฒนาพลังงานใหม่ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เพื่อตอบสนองความคาดหวังของผู้ขับขี่ชาวไทยทุกคน